สวัสดีครับน้องๆ พบกับคณิตศาสตร์ช่างฝีมือทหารนะครับ100 ข้อ โดยพี่อลดิน 36เราก็มาถึงข้อที่ 37 แล้วนะครับ ข้อที่ 37 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาความน่าจะเป็น โดยโจทย์บอกว่านะครับ ในการโยนเหรียญ3เหรียญพร้อมกัน 1 ครั้ง ความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหน้าก้อยอย่างน้อยนะครับ2เหรียญมีค่าเท่ากับเท่าใด ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อที่ 37 นะครับ เรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นก็คือจำนวนที่บอกให้ทราบว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด เมื่อ S นะครับแทน sample space และ E แทนเหตุการณ์ใดๆ ความน่าจะเป็นหาได้จากนะครับ สูตรก็คือ PE นะครับเท่ากับ NE ส่วน NS โดยที่ PE คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ NS คือจำนวนของเหตุการณ์ทั้งหมด NE คือจำนวนของเหตุการณ์ที่เราสนใจ โดยมีทริคนะครับในการทำโจทย์ ในการหาความน่าจะเป็นกรณีที่เราต้องการหาเกี่ยวกับเหรียญนะครับ จำนวนหรือการโยนเหรียญนะครับ เทคนิคนะครับก็คือ NS เท่ากับ 2กำลัง n นะครับ เมื่อ n คือจำนวนเหรียญหรือจำนวนครั้งที่โยนนะครับ เช่นนะครับ1เหรียญนะครับ ก็จะได้ NS เท่ากับ2กำลัง1ก็คือ2นะครับ2เหรียญ NS ก็คือ2กำลัง2ได้เท่ากับ4ถ้า3เหรียญนะครับ NS ก็คือ2กำลัง3เท่ากับ8เราก็กลับมาดูโจทย์ข้อที่37นะครับโยนเหรียญ3เหรียญขึ้นพร้อมกันนะครับ1ครั้งจำนวนเหรียญเท่ากับ3เหรียญเพราะฉะนั้นครับ NS นะครับ NS ก็เท่ากับ2กำลัง3เท่ากับ8แสดงว่านะครับ จำนวนนะครับ sample space ที่จะเกิดขึ้นนะครับจะเป็นได้ทั้งหมด8กรณีนะครับเราก็มาหาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับกรณีโยนเหรียญ3เหรียญขึ้นพร้อมกันครับก็จะได้อะไรบ้างนะครับเราก็มาดูก็ได้เป็นหัวหัวหัวถูกไหมครับ แล้วก็มีหัวหัวก้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นหัวก้อยหัวนะครับ หัวก้อยก้อยนะครับ แล้วก็กลายเป็น ก้อยหัวหัวนะครับ ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัวแล้วก็ ก้อยก้อยก้อยเราก็ได้ทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับ เหตุการณ์ทั้งหมดก็จะเท่ากับ8นะครับก็จะตรงกันกับ NS ที่เราต้องการหานะครับเสร็จแล้วนะครับความสนใจของเรานะครับความสนใจของเราก็คือโจทย์กำหนดมาว่านะครับ โอกาสที่เหรียญจะขึ้นหน้าก้อยอย่างน้อย2เหรียญมีค่าเท่าใดเราก็หานะครับ ขึ้นหน้าก้อย2เหรียญ จะมีโอกาสเกิดขึ้นเท่าไหร่บ้างแล้วก็เป็นหัวก้อยก้อยหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรครับ หัวก้อยหัวถูกไหมครับ หัว ก้อยหัวก้อยนะมันก็จะมีก้อย2อันนะครับ ก้อยก้อยหัวนะครับแล้วก็ ก้อยก้อยก้อยแสดงว่า นะครับเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือโอกาสนะครับที่จะ เป็นก้อยนะครับทั้งหมด2ครั้งนะครับ เป็นก้อยทั้งหมด2ครั้งอย่างน้อย2เหรียญมีค่าเท่าไหร่ก็คือมีทั้งหมด1 2 3 4มีทั้งหมด4จากนะครับ PE นะครับเท่ากับ NE ส่วน NS นะครับ เพราะงั้น PE นะครับความน่าจะเป็นที่จะเกิด ก็คือ NE นะครับ NE ที่เราได้มาก็คือ4ถูกไหมครับ1 2 3 4ก็เป็น4ส่วนนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นก็คือ8ก็ตัดกันเท่ากับ1ส่วน2นะครับข้อนี้ก็ตอบ1ส่วน2เรามาต่อข้อที่38นะครับโจทย์บอกว่าทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกันจงหาความน่าจะเป็นที่จะทอดได้ผลรวมหรือผลต่างของแต้มเป็น3นะครับเราก็ทบทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ PE เท่ากับ NE ส่วน NS โดยที่ PE ก็คือนะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ NS จำนวนของเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ NE จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ โดยมีทริคในการคิดนะครับจำนวนลูกเต๋าหรือจำนวนครั้งการโยนนะครับเทคนิคคิดเร็วนะครับโดยใช้สูตร NS เท่ากับ6กำลัง n นะครับเมื่อ n คือจำนวนลูกเต๋าหรือจำนวนครั้งที่โยนเช่นนะครับ ลูกเต๋า1ลูกนะครับ NS ที่จะเกิดขึ้นก็คือ6นะครับถ้าลูกเต๋า2ลูกคือ6กำลัง2นะครับ จำนวน NS ก็จะได้เท่ากับ36ถ้าลูกเต๋า3ลูกนะครับ ก็เอา6ยกกำลัง3นะครับก็จะได้ NS ที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งหมด216โจทย์บอกว่าทอดลูกเต๋านะครับ2ลูกนะครับ1ครั้งเพราะฉะนั้นเราก็จะหา NS ได้นะครับเท่ากับ6ยกกำลัง2เท่ากับ36เสร็จแล้วเราก็มาหานะครับจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะ ถ้าเราโยนลูกเต๋า2ลูกนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแต้ม1 1ใช่ไหมครับ1 2 1 3 1 4 1 5 1 6เราก็ไล่ไปเรื่อยไหม ก็ไป2 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6ลักษณะนี้ไปเรื่อยนะครับ คราวนี้พอไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยมันก็จะได้ นะครับ ตัวที่มันลงตัวกันก็คือเขาต้องการให้ กำหนดก็คือผลรวมหรือผลต่างเป็น 3 เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็มี นะครับก็เป็นมี 1 2 ใช่ไหม มี 2 1 มี 3 6 มี 6 3 มี 2 5 มี 5 2 มี 1 4 แล้วก็ 4 1 ครับ ก็คือรวมกันเป็น 3 หรือว่าผลต่างก็คือ 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านะครับ ตัว NE คือเหตุการณ์ที่เราสนใจมันก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 เหตุการณ์ เพราะฉะนั้น PE นะครับก็จะได้เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS นะครับ NE ที่เราได้ก็คือ ตรงนี้เป็น 8 ถูกไหมครับ 8 ส่วนด้วย NS ก็คือ 36 นะครับ ก็ตัดกันก็ได้เป็น 4 4 2 8 4 5 4 9 นะครับ 36 นะครับ ก็เป็น 2 ส่วน 9 ข้อนี้ก็จะตอบ 2 ส่วน 9 นะครับ